โอ้โหโอ้โหโอ้โห สู้ไม่สู้
สู้
Are you ready?
Yes.
โอ้เยี่ยมมากครับ โอ้แข็งขันมาก โอ้โห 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 ไปครับ ตั้งตัวครับ ไปตั้งตัวเลยครับ ไป let's go. ปั่นแรง ปั่นต่อ ปั่นต่อ ปั่นแรง เออ เยี่ยมครับลูก เก่งมาก โอ้โห เยี่ยม ขออีกหนึ่งรอบได้ไหม ขออีกหนึ่งรอบ ขออีกหนึ่งรอบ ทำได้เหมือนเดิมหรือเปล่า สู้ไม่สู้ เฮ้ย ไม่เอาเริ่มใหม่เร็วๆ 3 2 1 let's go. ไป ปั่นแรง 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 ตั้งไกลๆลูก ตั้งไกลๆดิ โอ้โห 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 ไม่เป็นไร safety ดี safety ดี ไม่เป็นไร โอ้ จังหวะล้มครับ ทุกคน เจ็บไหม เจ็บเยอะหรือเจ็บ เจ็บเยอะหรือเจ็บน้อย อ้าว สู้ไม่สู้ <laughs> สู้ไม่สู้ <laughs> มา <laughs> ไม่เป็นไรหรอก เบาๆเองล้มอ่ะ นี่หน่อยนึง บาย